เขียนผันอักษรของคำที่กำหนดลงในช่องว่างและบอกว่าเป็นคำเป็นหรือคำตาย มาดูตารางนะคะ ตารางก็จะมีสีส้มนะ เป็นเรื่องของคำที่ครูจะกำหนดให้ แล้วนักเรียนก็บอกว่าคำนั้นเนี่ยมันเป็นคำเป็นสีฟ้านะ หรือมันเป็นคำตายสีแดงนะ จากนั้นก็ค่อยมาบอกว่า ค่อยมาผันใส่วรรณยุกต์เอกเป็นเสียงอะไรนะคะ ดูคำแรกกันเลย เอ็งอ่าคำว่าเขา เขาเป็นคำเป็นหรือคำตายเอ่ยสระเอา สระเอาเป็นสระสั้นก็จริงนะคะ แต่ว่ามันออกเสียงเหมือนเอาเหมือนแม่เกิลใช่ไหมกุมกุมเกยเกิลเนี่ยเป็นคำเป็น เขา พื้นเสียงเป็นเสียงอะไรคะ เสียงวรรณยุกต์ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา เราก็มาเขียนในช่องจัตวา ต่อไป เขาใส่ไม้เอกนะ เขาขอเอาเขา เขาไม้เอก เขา เขาไม่โทเข้า รูปเอกเสียงเอกรูปโทเสียงโทอักษรสูงนะคะ คำเป็นตรงรูปตรงเสียงนะคะ ยกเว้นพื้นเสียงต่อไป คำว่าคา คาคอควายเป็นอักษรต่ำเนาะ เอามาวิเคราะห์คำเป็นคำตายก่อนสระอา คำเป็นหรือตายเอ่ยอาสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกดเนาะแม่กอกาไม่มีตัวสะกดนะ เพราะฉะนั้นอาเป็นสระยาวก็ต้องอายุยาวคำเป็น มาผันวรรณยุกต์กัน คา พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญพอเติมไม้เอกอ่ากลายไปเป็นเสียงโทคาไม้เอกค่าอยู่ช่องเสียงโทนะ พอเติมไม้โทคาไม้โทคา ต่อไป คำว่าหอบหอบ สะกดด้วยแม่กบแม่กบคือแม่กบฏ กบ กบกบกดนะคะกบฏต้องตายเป็นคำตายนะคะ มาผ่านวรรณยุกต์กันตึ้งเอาหอบเป็นเสียงเอกนะ พื้นเสียงเป็นเสียงเอกคำตายนะ อักษรสูงก็จริงแต่เป็นคำตายเนี่ยมันก็จะต่างละต่างจากเขาแล้วนะ ต่อไป เติมไม้โทเติมรูปโทนะคะเสียงก็จะกลายเป็นเสียงโท เติมตรีได้ไหมไม่ได้เนาะเติมจัตวาได้นะคะเป็น เป็นเสียงจัตวาหอบ หอบหอบหอบ ต่อไปค่ะ ของของแม่กงคำเป็นหรือคำตายเอ่ยแม่กง คำเป็น ต่อไปเรามาผันกัน คองก่อนอ่าพื้นเสียงก่อนเป็นเสียงสามัญเติมไม้เอกคอระฆังเป็น อักษรต่ำเติมไม้เอกจะกลายเป็นเสียงอะไรเอ่ย เสียงโท พอเติมไม้โทเสียงก็จะกลายเป็นเสียงตรีคองข้องคองนะ ต่อไปค่ะคำว่าเหงา เหงาคำเป็นหรือคำตายเอ่ยสระเอา คำสระเอาคำเป็น มาผันวรรณยุกต์กัน ตริงอ่าเหงาพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ต่อไปเติมไม้เอกเสียงเอกเติมไม้โทเสียงโทตรงรูปตรงเสียงเหงาเหงาเง่า ต่อไปค่ะ คำว่าคว่ำ ดูนะเป็นคำเป็นหรือคำตายเอ่ยชะอำ คำเป็น ต่อไปเราไปผันเสียงกัน คว่ำพื้นเสียงเนาะความพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญต่อไปใส่ไม้เอกดูได้ไหมอ่าได้เสียงกลายเป็นเสียงโท พอใส่โทกลายเป็นเสียงตรีเพราะเป็นอักษรต่ำนั่นเอง คำต่อไปนะคะคำว่ากล้อง กล้องสะกดด้วยแม่กงงองูนะคะแม่กงเป็นคำเป็นหรือคำตายเอ่ย มนงเยเวอเป็นคำเป็นนะคะ มาผันวรรณยุกต์กันมาดูซิอ้าวกลอง เสียงสามัญนะเติมไม้เอกเสียงเอกกล่องเติมไม้โทเสียงโทกล้อง เติมไม้ตรี กล้องไม้จัตวากล่องกล้องกล่องกล้องกล่องกล่องผันได้ห้าเสียงเลย ทำไมทราบไหมคะเพราะว่ากอไก่เห็นไหมกอไก่ตัวหน้าเนี่ยคำนี้เป็นคำควบกล้ำนะแต่ยึดเสียงของตัวหน้าก็คือกอไก่เป็นอักษรกลางนั่นเองก็ผันได้ห้าเสียงผันครบแล้วก็เป็นคำเป็นด้วย ต่อไปค่ะ คำว่ายา ยา ยา สระเสียงยาวนะคะเป็นคำเป็น นี้มาผันวรรณยุกต์กัน แน่พื้นเสียงของยาเป็นเสียงสามัญ เติมไม้เอกเสียงเป็นเสียงโทย่ายาไม่เอกย่าเติมไม้โท ยาไม่โทยาเป็นเสียงตรีนะคะ ยาย่ายา ต่อไปคำว่าหมู หมูเป็นอักษรนำว่ามีหอหีบนำจะเป็นยังไงนะ แต่ไปดูว่ามันเป็นคำเป็นคำตายก่อนว่ามันเป็นอะไรกันสระอูสระเสียงยาวเนาะไม่มีตัวสะกดเพราะฉะนั้นสระอูเสียงยาวเป็นคำเป็นนะคะ ผันเป็นยังไงบ้าง หมูเสียงจัตวา พอเติมไม้เอกเสียงเอกเติมไม้โทเสียงโทยึดหอหีบนะยึดตัวหน้าอักษรนำความควบกล้ำเหมือนกันเลยคือยึดของเสียงของตัวหน้านะคะ นั้นตัวหน้าคืออักษรสูงหอหีบนั้น ตรงรูปตรงเสียงแน่นอนยกเว้นพื้นเสียงนะต่อไปคำว่าตุนอ่าคำเป็นหรือคำตายเอ่ยแม่กลถ้ามีตัวสะกดก็ต้องดูที่ตัวสะกดนะเราไม่ต้องสนใจสระนะคะ แม่กลเป็นคำ เป็นนะคะ อ่ะผันกันตุนตุนตุ้นตุ้นตุนอุ้ยทำไมง่ายจังก็ต่อเต่าเป็นคำเป็นแล้วก็ต่อเต่าเป็น อ่าโทษทีต่อเต่าเป็นอักษรกลางแล้วเป็นคำเป็นด้วยผันได้ห้าเสียงแน่นอนตรงรูปตรงเสียงเลย ไปค่ะคำว่าแมวแมวแม่เกิลเป็นคำเป็น แมวมอม้าเป็นอักษร ต่ำเติมไม้เอก เออเอาเอาพื้นเสียงก่อนแมวพื้นเสียง เติมไม้เอก เสียงโทเติมไม้โทเสียงตรีแมวแมวแมว กระโดดไปหนึ่งช่องเนาะเวลาเติมวรรณยุกต์อ่ะ ต่อไปคำว่าน้อยมาแล้วแม่เกยแม่เกยคำเป็น น้อย พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ เติมไม้เอกเสียงโทเติมไม้โทเสียงตรี อ่า คำเป็น คำต่อไปนะคะคำว่ารัก รักสะกดด้วย กอไก่นะคะกอไก่อยู่ในมาตราแม่กกแม่กกกบกดแม่กบฏต้องเป็นคำตาย มาผันวรรณยุกต์ซิจะเป็นอย่างไร รัก นะเติมไม้เอกเสียงเป็นเสียงโทรัก ต่อไปเติมไม่เติมนะพื้นเสียงของมันเองเนี่ยเป็นเสียงตรีรักเป็นเสียงตรีนะคะ แล้วก็เสียง เติมจัตวาเป็นเสียงจัตวา ต่อไปคำว่าสวนค่ะสวนสะกดด้วยแม่กลแม่กลเป็นคำเป็น เอาผันเป็นอย่างไรสวนพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาเติมไม้เอกเสียงเอกเติมไม้โทเสียงโทสวนสวนส่วนอักษรสูงนะ รูปตรงรูปตรงเสียงยกเว้นพื้นเสียงนะคะ คำว่าเต่า เป็นคำเป็นแต่เอาเป็นคำเป็นแน่นอนต่อไป ผันนะคะเต่าเต่าเต้าเต้าเต่าเออง่ายเลยผันได้ครบทุกเสียงเลยแล้วก็ตรงรูปตรงเสียงด้วยเพราะต่อเต่าเป็นคำเป็นอักษรกลางแล้วก็เป็นคำเป็นด้วย คำต่อไปค่ะคำว่าโน้ต โน้ตสะกดด้วยแม่กดต่อเต่าอยู่ในแม่กดเนาะเป็นคำตายเอาลอง ผันวรรณยุกต์กันปุ๊บนี่ โนดไม่มีวรรณยุกต์นะคะพื้นเสียงเป็นเสียงโทพอเติมไม้โทเสียงตรีเป็นเสียงโน้ตแล้วก็เสียงเติมจัตวาเป็นเสียงจัตวาโน้ต คำว่าจุกนะคะ จุกเป็นคำเป็นหรือคำตายเอ่ยกอไก่ คำตาย มาผันวรรณยุกต์กัน จุกเสียงเอกค่ะจุก พอเติมไม้โทก็เป็นเสียง โทเติมไม้ตรีเสียงตรี เติมไม้จัตวาเสียงจัตวาเออทำไมอ่ะก็จอจานเป็นอักษรกลางไงคะแต่เป็นคำตายมันเลยขาดเสียงสามัญไปนะคะ เมื่อพื้นเสียงเป็นเสียงเอกแล้วเนาะ ก็เลยไม่มีเสียงสามัญ